สำหรับสว่านที่มีอาการนี้นะครับ ก็คือไขเข้าได้นะครับ แต่ว่าเวลาไขออก ไขไม่ได้นะครับ หัวหลุดออกแบบนี้นะครับ ดูนะครับ อ่า นี่นะครับ มาดูวิธีแก้ปัญหานี้กันนะครับ อ่า นี่นะครับ หัวสว่านให้ทำการหมุนเอา ตัวไขสกรูตัวนี้ออกก่อนนะครับ อ่า ออกแล้วนะครับ นี่นะครับคือสาเหตุก็คือ สกรูขันหัวสว่านเนี่ยไม่มีนะครับ สกรูหลุดหายนะครับ ก็ต้องทำการเปลี่ยนนะครับ หามาใส่ใหม่ สำหรับวิธีการก็ไม่ยากนะครับ หมุนตัวหัวนี้เข้าไปนะครับ อ่า หมุนเข้าแบบนี้เลยนะครับ หรือจะกดให้สว่านทำงานก็ได้นะครับ แล้วก็กำบริเวณหัวตรงนี้ไว้ ต้องหมุนเข้านะครับ นี่ครับ อ่า จากนั้นนะครับ ใส่สกรูเข้าไปนะครับ นี่นะครับ สกรูหัวสว่าน แล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ โอเค อ่า ไปทดลองดูนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ